สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีการตอบโต้ก่อแก้วพิกุลทองซึ่งก่อแก้วนี่อยู่พรรคเพื่อไทยนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าชนะศักดิ์ตบปากก่อแก้วหยามเวทีปราศัยรวมไทยสร้างชาติ ถามกลับเพื่อไทยมีอะไรใหม่ นอกจากพาพ่อกลับบ้าน ชนะศักดิ์อัฏฐาวงศ์ซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาตอบโต้ก่อแก้วพิกุลทอง ซึ่งเคยเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ก่อแก้วเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เวทีปราศัยของพรรครวมไทยสร้างชาติที่โคราชนะครับโดยบอกว่าไม่มีคนฟังหรือไม่มีนโยบายใหม่ๆชนะศักดิ์ โต้กลับอย่างนี้ครับ บอกว่าถ้าหากว่านายก่อแก้วเนี่ย ได้ไปฟังการปราศัยก็จะเห็นว่ามีประชาชนเนี่ยมาฟังการปราศัยกันเป็นจำนวนมากมากกว่าเวทีของพรรคเพื่อไทยเยอะแยะนะครับ เรื่องนโยบายนายกรัฐมนตรีย้ำตลอด ว่าการเสนอนโยบายใดๆเนี่ยจะต้องดูว่าสามารถทำได้จริงหรือไม่ และก็ต้องดูด้วยว่างบประมาณเนี่ยเพียงพอหรือเปล่า การที่พลเอกประยุทธ์นำเอาเรื่องเดิมมาพูดก็เพราะว่าเป็นผลงานที่นายกหรือว่ารัฐบาลเนี่ยได้ทำเอาไว้ให้กับประชาชนนะครับ และอยากให้รู้ว่านายกรัฐมนตรีสามารถพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งผมมองว่าทำได้มากกว่ารัฐบาลนายทักษิณนะครับ แล้วก็ทำได้มากกว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ซะอีก เพราะว่าทั้งสองรัฐบาลนี้เนี่ย มีแต่เรื่องการทุจริตในโครงการต่างๆหลายๆโครงการจนต้องเผ่นหนีกระเจิงออกไปนอกประเทศเนี่ยแหละครับ สำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนโยบายใหม่ๆก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับเดี๋ยวจากนี้ไปนะครับช่วงการหาเสียงเนี่ยพรรคจะทยอยเปิดนโยบายใหม่ๆให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องมากังวลแล้วครับ นโยบายจะไม่มีแล้วครับประเภทขี้โม้โอ้อวดเหมือนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีครับทุกอย่างแคมเปญพรรครวมไทยสร้างชาติทำได้จริงและประชาชนได้ประโยชน์ ผมเองเนี่ยแอบเป็นห่วงพรรคเพื่อไทยซะมากกว่า ว่าจะไปเอาผลงานที่ไหน ไปบอกกล่าวกับประชาชนเขา เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้มีผลงานอะไรเลยนะครับ มีแต่เพียงนโยบายขายฝัน เท่านั้นแหละครับ สุดท้ายเนี่ย หากเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจริงก็คงจะไม่ได้เอามาขับเคลื่อนหรอกครับเนื่องจากว่าข้อเท็จจริงแล้วที่พรรคเพื่อไทย อยากจะเป็นรัฐบาลก็เพราะว่าได้ช่วยนายใหญ่กับนายหญิงกับประเทศเท่านั้นแหละครับ ส่วนการปราศัยหาเสียงตามเวทีต่างๆก่อนที่นายก่อแก้วจะดูถูกเวทีปราศัยของคนอื่นว่าไม่มีคนไปฟังเนี่ย เป็นการพูดโดยที่ไม่ได้ดูข้อเท็จจริงนะครับไม่ได้เบิกตาดูให้ชัดเลยว่าประชาชนเข้ามาอย่างเนืองแน่น ก่อแก้วแน่ใจแล้วหรือครับว่าเวทีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคนแน่นตลอดการปราศัย ผมรู้มานะครับว่าเวลาที่แพทองธารชินวัตรกับณัฐวุฒิใสยเกื้อขึ้นเวทีปราศัยเนี่ย คนฟังก็จะแห่ออกตลอดนะครับ คนจะหนีครับไม่อยากจะฟังนโยบายพาพ่อพาอากลับบ้านแล้วก็ไม่อยากจะฟังตลกสภาโจ๊กแสดงตลกบนเวทีปราศัยซะมากกว่านะครับ